อันนี้นะครับเป็นรอก spinning ที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับกับเจ้า TAGA ONE นะครับวันนี้อยู่ที่ร้าน The Fisher แล้วนะครับ TAGA ONE ตัวนี้นะครับน่าใช้เป็นแบรนด์คนไทยนะครับวันนี้น้าไทยอยู่กับเบอร์ สามพัน นะครับแล้วก็ หกพัน ตัวนี้ body สวยเป็นสีดำนะครับ spool นะครับเป็นอลูมิเนียมตัดกับสีทองสวยมาก ตัวนี้มีอะไรให้ว้าวเยอะมากนะครับเรามาดูภายในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้าง TAGA ONE ตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ประมาณ พันสามร้อย กว่าบาท เรียกได้ว่าครบครันนะครับเบอร์ สามพัน เนี่ย cast ได้ jig ได้นะครับเบอร์ หกพัน นี่ตกปลาบึกได้ พวกงานใหญ่ๆนะครับกระมงก็ตกได้นะครับมีบัตรรับประกันจากทาง TAGA มาให้ด้วยแบบนี้ประกันนะครับให้ หนึ่ง ปีเต็มเลยเตรียมทำตามรายละเอียดนะครับที่เขาบอกประกันนะครับทั้งชิ้นส่วนนะครับและการใช้งานเลยตัวนี้ติดต่อ TAGA ได้ แล้วก็มีถุงรอกมาให้นะครับหนึ่งอันแบบนี้เลยอย่างดี กันลอกเป็นรอยนะครับมีตัวไดอะแกรมไว้สำหรับเบิกอะไหล่ด้วย มาดูภายในนะครับของเจ้า TAGA ONE กันบ้าง TAGA ONE ตัวนี้มีอะไรให้ว้าวเยอะนะครับ เริ่มต้นแขนตัวนี้จะให้หนอกเป็นทรง jig มา เป็นแขนแบบแขนเกลียวนะครับ นี่ให้ดู เป็นแขนเกลียวแบบนี้เลยนะครับ มีลูกปืนด้วย แล้วก็สิ่งที่น้าไทยรู้สึกว้าวเลยคือระบบคลิกเสียงนะครับ คลิกเสียงเนี่ยทำมาได้แบบไม่เหมือนใครเลยนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู ตัวนี้เบรกนะครับเป็น เอ บี เอส System นะครับผ้าเบรกใช้เป็น เอช ที หนึ่งร้อยจะเป็นแบบนี้เลย
Wow.
เป็นถ้วยแบบนี้เห็นไหมระบบสปริงนะครับทนทานไม่ใช่แบบก้านนะครับ แบบก้านเนี่ยหักไวแต่สปริงเนี่ยกันอยู่กันนานๆ แล้วก็เป็นถ้วยแบบรอบเลยตัวนี้เสียงดังลั่นนะครับ มีลูกปืนให้ด้วยตรงแกนนะครับสองเม็ดแบบนี้เรียกได้ว่าลื่นปื๊ดๆนะครับ สเปคคร่าวๆข้างกล่องนะครับของเจ้า TAGA ONE มีอะไรมาดูกัน เริ่มต้นนะครับตัวนี้นะครับจะมีลูกปืนนะครับหกบวกหนึ่งตลับนะครับถือว่าเยอะมาก ถ้าเป็นเบอร์ หกพัน นะครับกำลังเบรกเนี่ยจะอยู่ถึง ยี่สิบ กิโล ยี่สิบ กิโลนี่ก็ตกพวกปลาบึกได้นะครับสบายๆ แต่ในส่วนของเบอร์ สามพัน นะครับ สามพัน เนี่ยกำลังเบรกจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า กิโล สิบห้า กิโลนี่ก็เล่นได้หลายงานนะครับ สวายแข่งก็ได้ ใครที่ชอบนะครับรอกแบรนด์คนไทยมีประกันด้วยนะไทยแนะนำเลย TAGA ONE ตัวนี้น่าใช้นะครับ ราคาเริ่มต้น พันสามร้อยสามสิบ บาท จัดได้ในตะกร้า TikTok ครับ ฝากด้วยกับ TAGA ONE ครับ ขอบคุณครับ